สำหรับใครนะครับที่ต้องการมังกรสวยๆนะครับหรือว่ามังกรอีเวนต์สวยๆมังกรโหดๆนะครับก็สามารถเข้าไปซื้อได้ที่ร้านของผมนะครับโดยเข้าไปที่ Facebook นะครับแล้วพิมพ์ไปว่า Pxlz นะครับ Dragon Shop X นะครับ ผมแล้วเข้าไปที่เพจนะครับจะมี มังกรสวยๆให้เลือกมากมายนะครับ
เอาละก็สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับผมชาว Roblox กันด้วยนะครับผมวันนี้ก็กลับมาอีกครั้งนะผมกับช่อง Pxlz นะเพื่อนๆหลังจากหายหน้าหายตาไปเป็นเวลาเกือบ2เดือนเลยนะเพื่อนๆก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมเนื่องจากติดภารกิจที่เยอะมากๆกับเพื่อนๆตลอด2เดือนเลยไม่มีเวลาที่จะอัพคลิปลงคลิปเลยนะเพื่อนๆก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผมแต่ว่าก็พยายามหาโอกาสนะผมที่จะมาอัพคลิปลงคลิปให้เป็นปกติเหมือนเดิมอยู่นะครับเพื่อนๆก็อาจจะล่าช้าไปบ้างก็ต้องขออภัยด้วยนะผมแต่ยังไงก็ต้องขอบคุณทุกคนที่ยังติดตามอยู่นะครับเพื่อนๆก็จะพยายามลงคลิปบ่อยๆนะฮะในวันนี้เนี่ยเราก็กลับมาในเกม Dragon Adventure นะผมเป็นอัปเดตที่น่าสนใจมากๆนะเพื่อนๆแล้วก็คิดว่าน่าจะเป็นอัปเดตมังกรที่ใครหลายๆคนเนี่ยกำลังรออยู่นะครับผมในที่สุดเนี่ยก็มาจนได้นะผมกับโมเดลมังกรจีนนะครับเพื่อนๆที่หลายๆคนถามหานะว่าเกมนี้จะมีมาหรือเปล่าในที่สุดมันก็มีมาจนได้นะครับเพื่อนๆใน Dragon Season Pass ซีซั่นที่ 5 นั่นเองนะครับเพื่อนๆเจ้ามังกรตัวนี้เนี่ยก็จะมีชื่อว่า Fulong นั่นเองนะครับผมก็จะเป็นมังกรจีนนะผมเจ้า Fulong นี้นะผมสามารถที่จะรับได้ทุกคนเลยนะเพื่อนๆฟรีไม่เสียเงินนะครับผมแต่ว่าคนที่ต้องการได้ฟรีก็ต้องขยันเล่นนิดหนึ่งนะเพื่อนๆวิธีการรับเจ้า Fulong นี้นะผมก็ให้เรานะไปที่ Dragon Season Pass นั่นเองนะเพื่อนๆกดไปที่ Mission นะครับผมแล้วก็ไปตรงรูปโล่ตรงนี้นะผมคิดว่าทุกคนก็คงจะรู้กันหมดแล้วนะผมเพราะว่ามันก็ผ่านมาหลายซีซั่นแล้วแต่บางคนอาจจะยังไม่รู้ก็กดมาตรงนี้นะครับเพื่อนๆมันก็จะขึ้นหน้า Dragon Season Pass นะเพื่อนๆก็ให้เรานะทำภารกิจนะครับผมให้มาถึงเลเวลที่ 10 นะครับผมโดยไม่ต้องซื้อ Dragon Season Pass ก็ได้นะผมเจ้า Fulong นี้ก็คือสามารถรับได้ทุกคนนะแต่ว่าต้องทำภารกิจให้ถึงเลเวล10 นั่นเองนะเพื่อนๆภารกิจเนี่ยก็จะอยู่ในหน้านี้นะ Daily Mission นั่นเองนะผม Daily Mission เนี่ยก็จะเป็นภารกิจประจำวันนะผมก็คือจะรีเซ็ตทุกวันนั่นเองนะเพื่อนๆก็สามารถมาทำได้ทุกวันนะส่วนตรงนี้เนี่ยก็จะเป็น Weekly Mission ก็คือภารกิจรายสัปดาห์นั่นเองนะครับเพื่อนๆก็จะรีเซ็ตทุกสัปดาห์หรือว่า 7 วันนั่นเองนะครับเพื่อนๆก็สำหรับใครที่เป็นสายฟรีเนี่ยแล้วอยากได้เจ้า Fulong ไปครอบครองเนี่ยก็ต้องทำภารกิจพวกนี้เนี่ยบ่อยๆนะผมและเราก็จะได้ตัวเลเวลตรงนี้นะเพื่อนๆขึ้นมาไปเรื่อยๆนะผมก็จะเป็นเลเวล1 2 3เรียงไปเรื่อยๆนะผมแต่ว่า1ภารกิจเนี่ยอาจจะไม่ได้1เลเวลนะก็อาจจะได้ตาม EXP ขึ้นตรงนี้นะผมก็คือเลเวล0ถึงเลเวล1เนี่ยก็ใช้ประมาณ50 EXP นะเพื่อนๆอย่างภารกิจประจำวันเนี่ยก็อาจจะได้เป็นเหรียญอย่างภารกิจประจำวันเนี่ยก็จะได้6 point นะผมก็คือ6 EXP นะต่อ1 mission นั่นเองนะเพื่อนแต่ว่า weekly mission เนี่ยก็จะได้20 point ต่อ1 mission นะเพื่อนๆ20 point ก็คือต้องการประมาณ3ครั้งนะก็จะได้1 level นั่นเองนะครับเพื่อนๆแต่ว่าคนที่มี Dragon Season Pass เนี่ยก็จะได้ของรางวัลด้านล่างไปด้วยนะครับผมเฉพาะคนที่ซื้อ Dragon Season Pass นะฮะแต่ว่าคนที่ไม่ได้ซื้อเนี่ยก็จะได้เฉพาะของรางวัลทางด้านบนนะครับเพื่อนๆประมาณนี้นะฮะวิธีซื้อก็กด buy pass ตรงนี้ได้เลยนะผมราคาก็จะอยู่ที่ 150 Robux นั่นเองนะเพื่อนๆส่วนใครที่อยากได้เร็วๆเนี่ยไม่อยากทำภารกิจหรือว่าขี้เกียจทำภารกิจหรือว่าไม่มีเวลาอะไรก็แล้วแต่นะเพื่อนๆก็สามารถกด skip level ตรงนี้ได้นะครับเพื่อนๆเลเวลละ150 Robux เท่านั้นนะผมก็ตกอยู่ประมาณ 1,850 Robux นะครับผมก็จะถึงเลเวล10 เลยนะอันนี้คือรวมราคา pass มาแล้วนะครับผมก็ประมาณ 1,850 R นะเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาดูของรางวัลกันดีกว่าว่าใน pass ซีซั่นนี้เนี่ยมีของรางวัลอะไรบ้างนะครับผมมาเริ่มจากสายฟรีเลยนะฮะโอเคสายฟรีเนี่ยเลเวลแรกก็จะได้เป็นเงินในเกมเนี่ย5,000 นะเพื่อนๆเลเวล2ก็จะเป็น spin token ก็คือเหรียญเอาไว้สำหรับหมุนนะฮะหมุนไอ้ลูกกลมๆใน map อันที่3เนี่ยก็จะได้เป็น Color Potion Set นะผมก็คือยาเปลี่ยนสีช่อง 1 ช่อง 2 แล้วก็เปลี่ยนสี 3 ช่องก็คือครบทั้งเซตเลยนะเพื่อนๆแล้วก็เลเวล4เนี่ยก็จะได้เป็น Random Egg ก็คือไข่สุ่มนะผมว่าจะได้เป็นไข่อะไรนั่นเองนะก็ต้องมาสุ่มอีกทีหนึ่งนะเลเวล5เนี่ยก็จะได้เป็น Alchemy Bottle นะผมก็คือเหมือนขวดที่เอาไว้เพิ่ม point Alchemy หรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจนะเลเวล6เนี่ยก็จะเป็น Material Potion Set นะผมก็คือน้ำยาสุ่มพื้นผิวนั่นเองนะหลายๆคนถามมาในเพจว่าผิวนีออนเนี่ยทำยังไงนะผมก็ได้ทำคลิปไปเรียบร้อยแล้วนะเพื่อนๆก็ลองไปเลื่อนดูได้นะผมเลเวล7เนี่ยก็จะได้เป็น Alchemy Elixir นะผมก็จะน่าจะเป็นแต้ม Alchemy หรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจนะเลเวล8เนี่ยก็จะเป็น Spin Token 5 อันนะครับผมก็เลเวล9เนี่ยเป็นเงินนะผม 45,000 coin นะฮะส่วนเลเวล10เนี่ยก็จะเป็น Fulong นะผมอันนี้คือของรางวัลสำหรับคนที่เป็นสายฟรีนะก็คือไม่ต้องเสียเงินสักบาทนะครับผมก็สามารถรับของรางวัลตามนี้ได้เลยนะครับเพื่อนๆแต่ว่าต้องขยันรีดนิดนึงนะโอเคประมาณนี้นะผมส่วนสำหรับคนที่เติม pass เนี่ยก็จะมีของรางวัลนะผมเป็น Lantern Preset Potion นะผมก็เป็นขวดเซตสีนั่นเองนะผมขวดเซตสี Lantern ก็คือตะเกียงโคมไฟอะไรประมาณนี้นะผมเลเวล2เนี่ยก็จะเป็น Glow Potion ก็คือน้ำยาที่ถ้าเราให้มังกรกินเข้าไปเนี่ยก็คือมังกรจะโตเป็นตัวเต็มวัยเลยนะผมก็คือ 100% ไปเลยนะไม่ต้องเสียเวลาเลี้ยงนะฮะเลเวล3เนี่ยก็จะเป็น Sky Lantern นะผมอันนี้น่าจะเป็นของตกแต่งมังกรนะผมเลเวล4ก็เป็น Alchemy Elixir นะครับผม400 ชิ้นนะฮะเลเวล5เนี่ยก็จะเป็น Fortune Theme Potion นะผมก็จะเป็นน้ำยานะเปลี่ยนทั้งสีแล้วก็เปลี่ยนพื้นผิวของมังกรด้วยนะก็จะไม่เหมือน Preset นะผม Preset เนี่ยจะเปลี่ยนแค่สีนะฮะแต่ว่าถ้าเป็น Theme Potion เนี่ยจะเปลี่ยนทั้งสีแล้วก็พื้นผิวด้วยนะครับผมก็จะได้มา 1 ชิ้นนะเลเวล6ก็เป็น coin 50,000นะผมเลเวล7เนี่ยจะเป็น New Year Lantern นะผมก็คือโคมไฟนะผมถ้ามันเป็นอุปกรณ์ตกแต่งมังกรนะเพื่อนๆถ้าเราใช้กับมังกรเนี่ยรู้สึกว่ามันจะเป็นการให้มังกรคาบเป็นโคมไฟอันนี้ไว้นะฮะเลเวล8เนี่ยเป็น New Year Backpack จะเป็น skin กระเป๋าของตัวละครเรานะผมตรงนี้นะเพื่อนๆเห็นไหมนะบางคนอาจจะยังไม่รู้นะผม skin กระเป๋าเนี่ยสามารถเปลี่ยนได้นะเพื่อนๆให้เราเข้ามาที่ Inventory นะผมแล้วก็ Cosmetic นะตรงนี้จะเป็น skin กระเป๋านะเพื่อนๆก็สามารถเปลี่ยนได้เลยนะฮะตรงนี้ก็จะเป็น skin กระเป๋า New Year ก็คือวันตรุษจีนนั่นเองนะเพื่อนๆส่วนเลเวล9เนี่ยจะเป็น Firework Potion นะผมก็คือน้ำยาเปลี่ยนธาตุมังกรเป็นธาตุ Firework นั่นเองนะเพื่อนๆก็เป็นเหมือนธาตุพลุนะฮะเวลามังกรพ่น พ่นไฟออกมาเนี่ยก็จะเป็นเหมือนแบบพลุอะไรอย่างนี้นะฮะส่วนเลเวล10เนี่ยก็จะเป็น New Year Theme ก็คือเกาะบ้านของเราเนี่ยก็จะเป็นสามารถเปลี่ยนเป็นธีมวันตรุษจีนได้นะเพื่อนๆเป็นเหมือนเมืองจีนอะไรประมาณนี้นะฮะอันนี้ก็คือสำหรับคนที่มี Dragon Season Pass นะเพื่อนๆเท่านั้นนะผมสายฟรีจะไม่สามารถรับด้านล่างได้นะเพื่อนๆประมาณนี้นะโอเคเดี๋ยวเรามาดู Fulong ดีกว่าว่าตัวละครเนี่ยมันหน้าตาเป็นยังไงนะเพื่อนๆ Fulong นะฮะ โอเคเดี๋ยวผมจะเอาตัวนี้ออกมาแล้วกันนะนี่นะเพื่อนตัวยาวมากๆนะดูตัวยาวมากนะผมสำหรับผมมองว่ามันยาวไปนิดหนึ่งนะมันยาวไปนิดหนึ่งแต่ว่าโดยรวมเนี่ยคือเท่มากๆนะหลายๆคนก็ถามมาว่ามันเกมนี้มันจะมีมังกรจีนออกมาหรือเปล่าสุดท้ายมันก็มีออกมาจริงๆนะเพื่อนๆก็คือแบบเท่มากนะให้ตัวนี้เป็นตัวที่เท่ที่สุดในเกมตอนนี้เลยนะฮะคือแบบมันเท่มากๆเพื่อนๆแอนิเมชันการเดินการยืนไฮไลท์เลยก็คือการบินนะเพื่อนๆดู เห็นไหมฮะ ก็คือแบบแอนิเมชันดีมากเลยเพื่อนๆการบินการเดิน ดีมากๆนะ แต่ว่าเวลาแบบบินค้างเนี่ยมันก็อาจจะแบบยาวยาวไปนิดนึงนะมันบางทีมันจมพื้นอะไรเงี้ยมันก็แปลกๆไปหน่อยนะแต่ว่าโดยรวมเนี่ยคือเท่เท่มากๆอะผมให้เป็นตัวที่เท่ที่สุดในเกมตอนนี้เลยเพื่อนๆแอนิเมชันคือแบบดีมากนะเพื่อนๆแอนิเมชันแบบ Idle AFK อะไรพวกเนี้ยเดี๋ยวดูฮะเห็นไหมเท่มากๆเพื่อนๆใครที่พลาดซีซั่นนี้ไปก็คือพลาดจริงๆนะเพื่อนๆคือแบบตัวละครซีซั่นนี้คือเด็ดมากๆนะผมอยากให้เพื่อนๆแบบเก็บสะสมไว้นะเพื่อนๆทั้งสายฟรีหรือว่าสายเติมก็ได้นะรับรองว่าเป็นตัว rare ตัวต่อไปแน่นอนนะเพื่อนๆรองจากเวติกิที่ฮิตกันตอนนี้เลยนะผมว่าตัวเนี้ย rare แน่นอนนะเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยต้องการแน่นอนนะหลังจากจบซีซั่นนี้มีคนตามหาเยอะแน่นอนนะเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาดูที่พวกอุปกรณ์ตกแต่งสำหรับคนที่เติมDragon Season Pass ดีกว่าเพื่อนๆว่าอุปกรณ์ตกแต่งเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างนะฮะอันนี้ก็จะเป็น New Year Lantern นะผมที่ผมบอกเพื่อนๆนะว่ามันจะเป็นคล้ายๆการให้มังกรคาบไว้นะแต่ว่าพอใส่มาแล้วมันเป็นแบบนี้นะเราก็ต้องปรับเอานิดนึงนะเพื่อนๆให้มันอยู่บริเวณปากมังกรประมาณนี้เห็นไหมก็ปรับให้อยู่ข้างหน้านิดนึงประมาณนี้นะเพื่อนๆเห็นไหมก็จะดูโอเคขึ้นแล้วนะเรามาดูกันฮะว่ามันจะที่แค่นี้เห็นไหมก็แบบดูเข้ามาเลยนะเป็นธีมตรุษจีนเต็มๆตัวนะเพื่อนๆก็ประมาณนี้นะเพื่อนๆสำหรับ Dragon Season Pass ซีซั่นที่ 5 นะครับผมก็คือเป็นซีซั่นที่นับว่าเด็ดที่สุดในบรรดา Season Pass ที่ผ่านๆมาเลยนะผมก็เป็นซีซั่นที่มีมังกรที่เท่ที่สุดในเกมเนี่ยออกมานะเพื่อนๆก็ให้กำลังใจทุกคนนะผมในการทำภารกิจนะเพื่อนๆก็ขอให้ได้เจ้า Fulong เนี่ยกันทุกคนเลยนะเพื่อนๆส่วนคลิปหน้าเนี่ยก็น่าจะเป็นคลิปเกี่ยวกับกิจกรรมวาเลนไทน์แล้วนะเพื่อนๆเพราะว่าอีก 4 วันเนี่ยก็จะมีกิจกรรมวาเลนไทน์ในเกม Dragon Adventure แล้วนะครับเพื่อนๆยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะเพื่อนๆก็จะพยายามลงคลิปให้บ่อยขึ้นนะผมทั้งเกม Dragon Adventure แล้วก็เกม Creature of Sonaria เลยนะเพื่อนๆสำหรับใครที่เป็นแฟน Creature of Sonaria เนี่ยฝากติดตามด้วยนะเพื่อนๆเดี๋ยวมีคลิปลงมาแน่นอนนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะผมเจอกันคลิปหน้าในกิจกรรมวาเลนไทน์นะเพื่อนๆสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ